อ่ะจีโอเป็นเป็นไงบ้างกับ ทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่งจะจบลงไปกับกับฟอร์มของตัวเองแล้วก็กับ กับการเข้ารอบของทีมชาติไทยดีใจขนาดไหนอืม
ผมก็ รู้สึกดีใจแล้วแล้วก็ตื่นเต้นดีครับพี่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตเราครับเพราะว่าแบบ เราแบบมีโอกาสติดธงครั้งแรกในชีวิตเลยพี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็สามารถแบบ พาทีมแบบ ทำเป้าหมายไป แบบ ทำได้ตามเป้าหมายครับพี่
รอบสุดท้าย อืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามไล่
อืม
ครับ ถามไล่เรียงให้ให้คุณผู้ชมด้วยหลายๆคน บางท่านก็โอเคดูฟุตบอลไทย ผมเชื่อว่ารู้จักแน่นอนนะครับ จักกริช พาละพล
ครับ
แต่ว่าทีนี้เมื่อกี้จีโอพูดมาว่าเอ่อเป็นการติดทีมชาติไทยครั้งแรก นั่นหมายถึงว่าตอน ยู สิบเก้า ยู สิบเจ็ด เราเคยได้ใกล้เคียงหรือว่าได้เข้าไปเรียกว่ามีส่วนร่วมกับทีมชาติหรือว่าเยาวชนทีมชาติมาก่อนไหมครับตอนนั้น
ไม่เคยแล้วครับพี่ผมไม่เคยแบบ
อือฮึ
ไม่เคยติดเยาวชนไม่เคยเลยครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ อืม
ผมไปอ่านประวัติมา
โผล่มาครั้ง
อืม
อืม
น้องบอกว่าน้องเคยมีอาการเจ็บตอนที่เล่นไล่มิดบางแคปานขำใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ตอนตอนเด็กๆอ่ะ
ตอนนั้น อยู่มห้าครับตอนนั้นสิบเจ็ดปีครับ
อืม อืม
โค้ชโค้ชคุณชื่ออะไรนะราชวินิตบางแคปานขำให้เครดิตโค้ชด้วย
โค้ชผมชื่อโค้ชดำครับโค้ชจิรวัฒน์ป้องทองครับผมชื่อดำ
นี่เป็นไง
ครับ อืม นี่นะฮะ ก็เป็นเรียกว่าสร้างมาตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าคือเราก็อาจจะอาจเราว่ากันไปว่านะ ตอนเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลนักเรียนอาจจะยังไม่ได้ แบบเกี่ยวข้องกับทีมชาติมากนัก ถูกไหมฮะ
อืมใช่ใช่
ทีเนี้ยการการติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครั้งแรกเนี่ย ณ ตอนนั้นเราคาดหวังไหม คิดว่าโค้ชโย่งจะใช้เราเป็นตัวจริงไหมครับ หรือว่าการได้ร่วมทีมเดินทางมาก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเรามองยังไงบ้าง ก่อนที่ก่อนที่เราจะได้ลงเล่นเกมนัดแรกครับ
ตอนนั้นผมมองว่าเฮ้ย แบบแค่เรามีชื่อไปติดเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วพี่เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกอะพี่แบบเด็กบ้านนอกคือแบบ
อืม
เราไม่เคยติดทีมชาติเลยแล้วก็เรามาแบบเราเริ่มมาจากศูนย์จริงอะพี่แบบ เริ่มมาจากไม่มีอะไรอะครับพี่คือแบบเฮ้ย เรามีชื่อจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็รู้สึก
อืม
ที่บ้านอะ
ดีใจครับ
ที่บ้านว่าไงตอนที่เราแบบเขาประกาศรายชื่อแล้วอุ้ยมันมีชื่อเราโผล่ขึ้นมาในในขุมกำลัง
ไปมองโกเลียด้วย อ่า
ใช่ใช่ที่บ้านว่าไง
ตอน ตอนแรกเอาเอาตอนแรกก่อนครับตอนแรกเขาก็เออแบบ ติดต่อมาสักพักแล้วพี่ตามมาดูฟอร์มเรา สามสี่แมตช์ครับ
อืม
พอ
อืม
ครับ
พอมีชื่อปุ๊บ ที่บ้านก็ผมก็โทรบอกที่บ้านเลยครับที่บ้านเขาตกใจเฮ้ยจริงเหรอไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยแม่เขาก็ดีใจด้วยครับผมโทรหาผมโทรหาที่บ้านก่อนเลย
อืม
อื
ครับ
ม
คืออย่างนี้อยากอยาก
เขาก็รู้สึก เขาก็ตื่นเต้นกับเราอะพี่
อือฮึ
ครับ
ครับผม
อ่ะไปอยู่กับโค้ชโย่งวิธีการเป็นยังไงบ้างอ่าแล้วก็อ้าวอย่างที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้โหกับขออนุญาตเลยนะมีคำที่พูดว่าโอ้โหต้องไปลุ้นผลคู่อื่นเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับผม
อืม
จริงๆแล้วการทำงานหน้างานที่เราเจอ เล่าให้แฟนๆ พี พี ที วี เอช ดี ได้ฟังหน่อยฮะกับทั้งพี่โย่งเองกับแต่ละแต้มที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงครับ
ผมว่าตอนเราไปเรา เราไปที่มองโกเลียครั้งแรกนะครับปุ๊บคือแบบต่างคนต่างไปแบบ มาจากที่สองบ้างที่สามบ้างที่หนึ่งบ้างครับ บางคนแบบ คือบางคนแบบไม่รู้จักกันเลยก็มีครับ คือ
ครับ
โดยเฉพาะผมเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยครับ
<laughs>
<chuckles> คือแบบบางคน <chuckles> บางคนเขาแบบเขายังแบบ เคยเล่นด้วยกันมา
เป็นเพื่อนกันอ่าเคยเล่นด้วยกันอ่า
รู้รู้รู้จักแซงทุยดองไหมฮะรู้จักแซงทุยดองไหม
ไม่
ไม่ใช่แต่คุณไปสอนเขาทำท่างูจงอางไงคุณไปสอน
เออแล้วคุณไปสอนนักเตะเลสเตอร์ทำท่างูท่าอะไรเนี่ยคุณคิด
ตัวเลสเตอร์เขาทำงูจงอางไงโอ้โห
อ๋อ
ได้ยังไง
นะครับ
เออ
อันนั้นเตรียมกันมาก่อนวะ
คุณสนิทกับเขาเหรอคุณพูดภาษาอังกฤษกับเขาหรือเปล่า
สนิทสนิท
เอ้ยสุดยอดเลย
โอ้สนิทซะแล้วด้วยอ่ะ สนิทซะแล้วอ่ะ
เขาบอกเขา
อ่ะเล่าต่อเล่าต่อแล้วยังไงพอพอมารวมตัวกันเจอกันมันคือ
<laughs> อืม
แล้วคุณซื้อใจกันยังไงอ่ะคุณจะเชื่อมั่นกันยัง
อืม
คือ
ไงอ่ะในการไปลงสนามอ่ะ
คือเริ่มหนึ่งคือตอนไปครั้งแรกครับพี่วันแรกปุ๊บ แทบจะแบบไม่ค่อยสื่อสารกันเลยนะพี่แบบต่างคนแบบ
อืม
คือยังเก่งๆกันนะครับพี่แบบไปซ้อมแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรกันครับแบบ
ครับ อืม
พี่โยงก็ได้บอกว่าเอ้ยมึงพูดกันหน่อยเอ้ยมึง มึงมึงมาจากต่างที่ไอ้นู่นมาจากต่างประเทศเขาเขาบิ้วเราพี่แบบมึงไม่
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามึงแบบจะมาต่างคนแยกกลุ่มแยกอะไรคือมึงมาปุ๊บมึงต้องเป็นหนึ่งเป็นทีมชาติไทยนี่มันทีมชาติไทยอ่ะแกก็บิ้วให้เราแบบ
อืม
นี่นี่คือโค้ชโย่ง
พอ ใช่ครับพี่โยงครับ
อืม
พี่โยง
อืม
ครับ
บิ้วเราแบบ
อืม
แล้วก็ซ้อมไปสักพักก็เริ่มแบบปรับความเข้าใจกันแล้วได้จุดเปลี่ยนอยู่ที่ วันที่สามพี่วันที่สามวันที่ตามแป้งมาครับ
อืม ครับ
แก
ครับ
มาปล่อยชุดแจก ไอโฟน ครับ
อ๋อแจก iPhone
คือนั่นแหละ
อ่า
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ได้
แบบ เราก็จะรู้แล้วแบบอุ้ยแบบเริ่มแบบเข้าหากันแบบ เริ่มสนิทกันครับผม
อื
อืมคือคือผมผมอยากจะบอกคุณคุณผู้ชมงี้ว่าน้องน้องตู่กับผมอ่ะเคยเดินทางไปกับทีมชาติไทยในหลายๆชุดอยู่แล้วแล้วมันก็จะเห็นการละลายพฤติกรรมการเปิดใจให้กันใดๆต่างๆซึ่งสุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนคำที่พี่โย่งพูดอ่ะว่านี่มันคือทีมชาติไทยและ
ม ครับ ใช่ อืม
สุดท้ายมันก็คือถ้าทุกคนเปิดให้กันทุกคนสู้ด้วยกันความสำเร็จมันก็จะมาถูกไหมฮะเราเราไปเจอทีมที่มีภาพนี้พอดิบพอดีถูกไหมจีโอ
อืม
คือต้องก็บอกเลยว่าทีมอื่นเขาเขาน่ะเขาก่อกลุ่มกันมานานแล้วพี่ตั้งแต่
ครับ
เหมือนมาเลเซียก็ตั้งแต่สิบเก้าเขาชนะเราด้วยนะพี่ตอนนั้นตอนสิบเก้า
อืม
ใช่ อืม
ผมจำใช่ครับแล้วก็เหมือนลาวเขาก็เก็บตัวมานานคือในลีกเขาไม่ได้แข่งนะครับพี่เขาเก็บตัวตั้งแต่
อืม
ครับ
ลีกเขา อันนี้
อ่ะยังไงมาเลเซียเขาก่อกลุ่มกันมาแล้วไงต่อ
ได้ไหมครับ แล้วก็ลาลาวอย่างเงี้ยเขาลีกเขาอย่างงี้พี่แบบลีกเขาแบบเขาปิดแล้วเขาก็ต้องเก็บตัวกันมาครับเก็บตัวกันมาตั้งแต่ลีกเลยครับก็
อืม อืม
สองสองเดือนสามเดือนได้แล้วก็มองโกเลียอย่างงี้พี่มองโกเลียเขาก็แบบ
อืม เจ้าภาพอะนะ
ห้าหกเจ็ดคนก็ขึ้นชุดใหญ่แล้วครับแล้วเขาเกาะกลุ่มกันมาตลอดครับพี่คือแบบ
อืม
อืม
คือแบบของเราอ่ะต้องยอมรับด้วยว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบชุดที่ดีที่สุดแต่เป็นชุดที่พร้อมที่สุดครับที่แบบ
อืม
อืม
คือแบบบางตัวหลักๆก็ยอมรับนะครับแบบตัวหลักๆไม่ได้แบบมาอย่างเงี้ยแต่ผมผมมองสำหรับผมผมมองว่าเฮ้ยถึงตัวหลักไม่มาเราเราต้องแบบเราต้องแบบทำให้เขาจำให้ได้ดิคนอื่น
อืม
อืม
แบบหลายคนจะมองว่าเป็นชุดสำรองผมก็มองว่า
อืม
เราต้องเปลี่ยนวิกฤตแบบให้เป็นโอกาสของเราพี่คือแบบเฮ้ยถึงแบบ
ครับ
อย่างน้อยเรามาคือแบบเรามาเพื่อสู้อะพี่แบบเราไม่มีอะไรอะแบบสู้
อืม
แบบทำให้เขาแบบจำเราให้ได้อะไรอย่างนี้ครับพี่ทำให้ดี
อืม
ประตูแรกเลย จีโอยิงประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ ต้องบอกว่าเป็นประตูที่
เจอกับมองโกเลีย
ใช่เกมแรกกับมองโกเลียคลายความกดดันของตัวเองไหม แล้วก็ทำให้สถานการณ์ในตอนนั้นอ่ะ มันบรรยากาศมันดีขึ้นไหม
ผมรู้สึกว่ามันก็ดีครับพี่แบบทำมันรู้สึกมันโล่งนะพี่แบบคือเราไม่เคยติดทีมชาติเลยอะพี่
อืม
<laughs> แบบเรามาปุ๊บเรายิงปุ๊บแต่ผมก็ต้องให้เครดิตเพื่อนด้วยครับให้เครดิตกันครับผม
ครับ ครับ
แต่ตอนแรกที่ผมที่เขาเขาจะชอบบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่ดีใจกับเพื่อนเลยคือพี่ก็จะอารมณ์ผมไหมแบบผมไม่เคยติดทีมชาติเลยครับพี่
อื
<laughs>
แบบ
มอืม
ไม่ติดเลยแล้วผมแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยปุ๊บเพิ่งเริ่มไปประมาณสิบสิบสองนาทีมั้งพี่แล้วก็สิบสองหรือสิบสี่นี่แหละครับ
อืม
แล้วผมแบบปั้งไปยิงอยู่ดีไปยิงแต่วันนั้นผมผมก็รู้ตัวเองว่าผมไม่ได้เล่นดีไม่ได้เล่นดีคือผมยังแบบขาดเกินแบบคือมันเป็นเกมแรกครับพี่แบบผมอยากยังแบบยังขาดขาดเกินเกินแต่แต่ในในใจผมอะคือแบบผมสู้อะพี่แบบผมอยากอยากทำให้ดีที่สุดอะครับตอนนั้น
ครับ
มันก็ปลดล็อกอะครับทำให้ผมรู้สึกแบบโล่งอะพี่แบบจากเด็กแบบที่เรามาจากเด็กบ้านนอกอะพี่จากที่ไม่มีอะไรครับผม
อ่ะ เราเป็นตัวหลักสามเกมในรอบคัดเลือกทำประตูได้ด้วย
อืม
ตอนนี้ส่วนตัวเองตั้งความหวัง ตั้งความหวังกับรอบสุดท้ายของตัวเองไหม ยังไงบ้าง
พูดถึงผมก็ ผมก็มันก็มีอะครับ แบบเราก็ตั้งความหวังไว้ก็อยากอยากอยากไปครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยากโฟกัสในสนามแบบในลีกก่อนครับ แบบคือแบบถ้าเราแบบทำผลงานในสนามในลีกแบบทำให้ดีที่สุดนะพี่แบบมีโอกาสเราอยากทำให้ดีที่สุดแต่แบบ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็ตามมาเองนะพี่แบบผมอยากโฟกัสในสนามตอนนี้ครับ
พี่ถามขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมพี่ตู่นิดเดียว คือจะถามว่า
ได้เลยพี่
คุณไปคุยกับกันธนวัฒน์ยังไง คุณบอกคุณโนเนมมาก
<laughs>
แต่คุณไปสอนก็ แล้วผมนะผมเป็นประธานสโมสรนะ ผมตบบนนั้นให้คุณอีกนะ นี่มันเห็นไปทั่วเอเชียนะฮะ
<laughs>
นักเตะเลสเตอร์ทำท่างูจงอางขอนแก่นน่ะ คุณไปคุยเขายังไง
เออ
คือก่อนหน้านั้นปุ๊บพี่คือแบบ กันเขาชอบมาคุยกับผมแล้วคือผมผมไปใหม่ๆคือแบบ คือแบบ ไม่ค่อยมีใครรู้จักผมไงพี่แบบเขาก็ไม่ค่อย
อืม
ครับ
แบบติดกันเขาชอบมาเล่นกับผมพี่
อืม อืม
ชอบมาทักผมเฮ้ยจังหวะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มาคุยชอบมาหยอกผมคือเห็นผมแบบ ผมยังเขินๆไงพี่ผมไปใหม่เด็กบ้านนอกอะพี่
อืม
อืมอืม
อีสานนะพี่ผมยังเขินๆแต่การแบบเออเขามาคุยกับผม
เออ
แล้วเล่นกับผมแล้วผมก็เลยมีวันหนึ่งผมเขาไปเล่นในห้องกับเขาก็นั่งคุยถามนู่นถามนี่กับเขาคือแบบ สื่อสารแล้ว เขาก็สนิทกับผมคุยนู่นคุยนี่แล้วผมบอกถ้าสมมติว่าการยิงเข้าหรือหรือผมถ้าผมมีโอกาสยิงหรือเบนยิงอย่างเงี้ยพอกันกับเบนจะนอนด้วยกัน
อืม
เออ
อืม
คือผมบอกทำท่านี้ด้วย ท่าเนี้ย
เออ
<laughs>
กันกันบอก
คุณนี่มันนักการตลาด
ตอนแรกเขายังไม่ถามว่าคืออะไร
ตัวยงเลยนะคุณรู้ไหมเนี่ย
อะไรนะพี่
คุณนี่มันนักการตลาดตัวยงเลยอ่ะ ถ้างูจงอางไปถึง อังกฤษแล้วอ่ะ แน่นอนจริง
ครับ
ตอนแรกเขาว่าไงตอนแรกเขาจะไม่ทำเหรอ
ๆนะฮะ
ตอนตอนแรกเขาก็โอเคโอเคปุ๊บแต่พอพอตอนยิงจุดโทษเขายิงเข้าปุ๊บเขาดีใจก่อนปุ๊บผมวิ่งไปกันกันผมบอกทำเงี้ย ปุ๊บไอ้กันก็ทำตามผม พอ
<laughs>
แต่พอทำเสร็จ
ไอ้นั่นก็เชื่อคนง่ายเนาะ
เออนั่นก็เชื่อคนง่าย
เออ
<laughs> น่ารักดีน่ารักดี
คือผมว่าผมว่าเขาเขาไม่ใช่จะไม่ทำหรอก ผมว่าตอนอารมณ์ยิงเข้าอ่ะเขาก็ลืมลืมอ่ะเนาะอาจจะลืม
อืม ลืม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 
ไม่ได้ทันคิดไว้แต่แต่ว่าจีโอก็ไปเตือนพอเตือนปุ๊บเขาก็ทำเลย
ลืมอืม
อืม
แล้วผมก็
นะฮะ
มาบอกที่ จิโอ คืออะไรคืออะไรไอ้กับไอ้กับบอกคืออะไร
<laughs>
ผมเลยบอก
คืออะไร
สนิทสนิทสนิทผมบอก
snake snake เออ
ทีมงาน พี พี ที วี ก็ขอให้ตัวจีโอเองประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะทั้งทีมสโมสรและก็ทีมชาตินะครับมีโอกาสไว้มาคุยกันใหม่นะครับน้อง
อ่า อ่าอ่า ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
สู้ๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้ามากรุงเทพเดี๋ยวพี่รีบทักไปเลย <laughs>